สวัสดีครับ เจอกับช่องเออีกแล้วนะครับ วันนี้เอก็จะขึ้นรถไฟฟ้า
Let me go, there's no doubt.
ตอนนี้เออยู่ที่สถานี
Gotta get out of this small town.
รถไฟฟ้าท่าพระนะครับ แล้วเดี๋ยวเอก็จะขึ้นไปลงบางซื่อเพื่อจะขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์สายสีแดงไปที่รังสิตต่อนะครับ รถไฟฟ้าสายใหม่ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางนะครับ เอก็อยากจะมาดูบรรยากาศรถไฟฟ้าสายใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นฟรีอยู่ครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น มาติดตามกันครับ เพื่อนๆ
My heart is already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away, we won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go. It's a new adventure. On a new adventure.
ตอนนี้ก็นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มาลงที่บางซื่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินต่อไปที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปที่สายใหม่ไปที่รังสิตนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ทางเชื่อมนะครับ ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อกับสถานีกลางบางซื่อ อุโมงค์ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็เคยมานะครับที่สถานี มีรถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อซึ่งแต่ก่อนก็จะไม่มีอุโมงค์เชื่อมตรงนี้ครับแต่ก่อนก็จะมีแค่ ขึ้นไปตรงสถานีรถไฟบางซื่อครับ ปัจจุบันความเจริญได้ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับเจริญขึ้นมากเลยครับ วันนี้กำลังเดินทางเดินก็ ก็ พอมีระยะทางพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็จะไปต่อนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะขึ้นกำลังจะขึ้นจากใต้ดินขึ้นไปที่สายรถไฟฟ้ากลางบางซื่อเพื่อจะไปรังสิตนะครับ อ่านี่ครับสถานีกลางบางซื่อครับที่นี่ นี่ก็ถือเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในปัจจุบันนี้ครับ กว้างใหญ่มากครับ อืม ตอนนี้ขึ้นฟรีนะครับแค่เซ็นชื่อก่อนหรือสแกน คิว อาร์ Code ว่าเรามาที่นี่แล้วเราก็ เดินเข้ามาได้เลยครับไม่ต้องรับบัตรครับเพราะว่าตอนนี้เปิดทดลองใช้ฟรีสามเดือนนะครับถึงเดือนพฤศจิกายนครับ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจอยากจะขึ้นรถไฟฟ้าสายใหม่ฟรีก็ มากันได้นะครับที่สถานีกลางบางซื่อครับ ขึ้นฟรีครับไม่ต้องจ่ายตังค์ครับขึ้นไปได้ถึงรังสิตมีอยู่สองสายครับ ไปรังสิตกับไปตลิ่งชันนะครับ ครับตอนนี้เองก็มาถึงแล้วนะครับชานชาลาที่ สามนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่ไปรังสิตได้นะครับ จากสถานีกลางบางซื่อก็จะตรงไปทางรังสิตทางนู้นรถไฟจะออก เที่ยวละครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงออกขบวนหนึ่งนะครับ ก็เอก็จะรอสักพักหนึ่งครับตอนนี้ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็คนก็เยอะพอสมควรที่ขนาดวันอังคารนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะขนาดไหนนะครับ ก็ สถานีกลางบางซื่อนี่ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าของเราก็มาแล้วนะครับ โอ้สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับรถไฟฟ้าสายสีแดงของเรา แล้วตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะขึ้นแล้วครับ บรรยากาศโอ้ ที่ ที่นั่ง ใหญ่มากเลยนะครับ มีเพื่อนเยอะเลยนะครับไม่เหงาเลยนะครับ ก็ เอ๊ะก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้กำลังจะออกจาก สถานีกลางบางซื่อนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปรังสิตนะครับ
The next station is
อันนั้นก็คือสถานี สถานีรถไฟ บางซื่อเดิมนะครับตรงนู้น สถานีทางรถไฟสาย เดิมก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับรถไฟนี่มีมาเป็นร้อยปีนี่ก็รถไฟฟ้าสายใหม่ที่เพิ่งเปิด ได้เดือนหนึ่งนะครับเปิดวันที่สองสิงหาคมเนี่ยครับ เอก็เคยเห็นตั้งแต่ตรงนี้ยังเป็นแค่ โรงเก็บรถจักรของรถไฟธรรมดาครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วครับ ที่สถานีกลางบางซื่อจะเป็นชุมทางรถไฟฟ้าสายต่างๆมากมายเลยครับ เยอะแยะไปหมดเป็นเป็นชุมทางรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันนี้ครับ อันนั้นก็คือทางรถไฟเดิมครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนู้นก็จะเป็นรถไฟสายใต้ครับ ลงไปถึงปะดังเบซาถึงสุไหงโกลกครับถ้าตรงไปก็คือสายเหนือกับสายอีสานครับ ส่วนรถไฟฟ้า ที่โค้งตามทางรถไฟเดิมไปนั้นก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ไปที่ตลิ่งชันนะครับ รถไฟฟ้าสายนั้นก็ถือว่าสร้างได้กว่าจะสร้างเสร็จก็ยาวนานมากเลยครับตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีหกสี่ครับถึงจะเปิดให้ใช้บริการ รวมระยะเวลาสิบสองปีครับในการก่อสร้าง ส่วนสายนี้ก็ตั้งแต่ปีห้าหกถึงปีหกสี่ก็ใช้เวลาแปดปีครับ ส่วนนี้ก็คือทางด่วนขั้นที่สองนะครับ ตรงออกไปก็จะไปถึงทางด่วนอุดรรัตยาแล้วก็ขึ้นไปถึงบางปะอินขึ้นไปสู่ภาคเหนือภาคอีสานได้นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ดีที่บ้านเอฝนยังไม่ตก ก็เลยเดินทางมาได้ครับ หลังจากเริ่มออกนอกเมืองรถไฟฟ้าก็จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็จะวิ่งความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพราะว่าสถานีเริ่มห่างแล้วครับ นั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับเป็นรถไฟโมโนเรลนะครับ ก็จาก สี่แยกแครายไปถึงมีนบุรีครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานีหลักสี่แล้ว เมื่อถึงสถานีหลักสี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสนามบินดอนเมืองแล้วครับ น่าจะเป็นคลังน้ำมันนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี ดอนเมือง
ครับนี่บรรยากาศสนามบินดอนเมืองครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
อ๋อ ครับเห็นเครื่องบิน ครับเพื่อนๆที่จะมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองก็มาลงรถไฟฟ้าสถานีนี้ได้เลยนะครับ สะดวกและรวดเร็วกว่ารถไฟแล้วก็รถเมล์เยอะมากครับ รถไฟก็จะวิ่งเร็วมากครับ วิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และสถานีจะห่างกันมากครับ ข้างๆนั้นก็จะเป็นรถไฟสายเหนือนะครับ ตรงนี้รถไฟสายเหนือก็จะเริ่มมาร่วมกับรางรถไฟฟ้าแล้วครับ นี่ครับรถไฟสายเหนือนะครับ รถไฟเก่าครับ ก็จะถึงสถานีหลักหกนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์สายสีแดงอ่ะจะวิ่ง เลียบกับทางรถไฟสายเหนือเลยครับ ก็คือวิ่งขนานกับพื้นเลย ไม่ไม่ยกระดับครับ เป็นวิวที่สวยมากครับ เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างรถไฟธรรมดากับรถไฟฟ้าได้อย่างลงตัวนะครับ
Baby, take it too far. You're at the center of my attention. Yeah, you got me so lost. I love the way that you move and how the lights keep up the groove. We're like in a movie, baby, but it's ending too soon. We're here now, let's party together.
ครับ ถ้าเกิดใคร จะลงที่สถานีหลักหกแล้วจะไปมอรังสิตก็ต้องขึ้นไป ที่บนชั้นสองก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็คืนตั๋วแล้วค่อยลงมาอีกทีตรงนู้นนะครับ คือไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกับ กับ คือไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกับพื้นดินนะครับ เพราะว่าตรงนั้นจะติดกับทางรถไฟครับ เลยต้องข้ามไปชั้นสองก่อน สถานีต่อไปก็คือสถานีปลายทางนะครับ สถานีรังสิตนะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว นี่ก็ถนนหมายเลขสามสี่หกนะครับ ไปปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงสถานีปลายทางรังสิตแล้วครับ อ่าครับนี่คือสถานีปลายทางนะครับ สถานีรถไฟฟ้ารังสิตครับ นี้ก็จะลงไปเที่ยวข้างล่างเลยครับนี้ก็จะกลับขึ้นมาครับย้อนกลับทางเดิมครับ ถึงแล้วครับปลายทาง สถานีปลายทางรังสิตนะครับ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์สายสีแดง แล้วครับ จากบางซื่อมารังสิตครับ ทีนี้เอก็จะลงไปเที่ยวรังสิตก่อนแล้วเอก็จะกลับขึ้นมาทางเดิมครับ อ่านี่ก็บรรยากาศนะครับ สถานี รถไฟฟ้ารังสิตนะครับ ทางนี้ก็คือทางที่จะไปรังสิตนะครับ ไปเมืองรังสิตเราก็จะเดินตรงไปทางนี้ แล้วก็เดินลงรถไฟฟ้าไปครับ สถานีใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย ใหญ่กว่าสถานีรถไฟฟ้ารุ่นเก่าๆอีกครับ ลงลิฟต์มาตรงนี้ก็คือรถไฟ ทางไกลนะครับ รถไฟสายเหนือครับ รถไฟสายเดิมครับ ก็จะตอนนี้ปัจจุบันก็จะอยู่ข้างใต้สถานีรถไฟฟ้ารังสิตนะครับ นี่ครับรถไฟสายเดิมครับ อ่าตอนนี้ก็มาเที่ยวศาลเจ้าหลวงปู่ไต่ฮ่องกงที่รังสิตนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว กินข้าวร้านนี้แล้วก็ไหว้พระ แล้วก็กำลังจะ เดินทางกลับนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ย ที่รังสิตแห่งเนี้ย เมื่อก่อนมันไม่ได้มีบ้านคนเยอะแยะขนาดนี้ครับแต่ก่อนมันเป็นทุ่งครับเป็นป่าทุ่งรังสิต มี สัตว์ป่าเยอะมากมายอย่างเช่นเนื้อสมันที่เป็นสัตว์ที่หายากตอนนี้สูญพันธุ์ไปจากทุ่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาหมดแล้วคือแต่ก่อนก็มีเยอะมากแต่พอสมัยรห้าเนี่ยตามสนธิสัญญาเบลลิงต้องทำต้องปลูกนาข้าวเพิ่มก็เลย ถางป่าจาก จากจากป่ารังสิตเนี่ยกลายเป็นทุ่งครับ และพอขุดคลองรังสิตขึ้นมาก็เลยที่นี่ก็เลยกลายเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญมากในแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับ กลายเป็นทุ่งรังสิตครับแต่ต่อมาความเจริญก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ จนทุ่งรังสิตแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนมาสภาพไปเป็นเมืองรังสิตไปครับ ก็เลยไม่เหลือเขาความเป็นทุ่งนี้แล้ว จากสถานที่ที่เคยอุดม อุดมไปด้วยธรรมชาติ ทางชีววิทยาแห่งหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ก็กลายเป็น เมืองที่ใหญ่ไม่ต่างอะไรจากกรุงเทพครับสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง นำพาความเจริญและความสะดวก ในการเดินทางมาย่านนี้มากขึ้นด้วยครับ เอาตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่สถานีไฟฟ้ารังสิตนะครับ เพื่อจะเดินทางกลับบ้านครับ ขามาเอว่าวินมอเตอร์ไซค์มาได้ครับขากลับต้องเดินเนาะไม่มีวิน อ่าเราต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คือสถานีรถไฟรังสิตปัจจุบันนะครับถ้ารถไฟ ขึ้นรถไฟธรรมดารถไฟธรรมดาไปเหนือไปอีสานก็คือจากรังสิตก็ขึ้นที่สถานีตรงนี้ได้ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะนั่งรถกลับนะครับจากสถานีรถไฟฟ้ารังสิต กลับไปที่สถานีกลางบางซื่อแล้วก็จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปลงที่สถานี ท่าพระครับเพื่อกลับบ้านแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ถึงสนามบินดอนเมืองนะครับ กำลังล่องกลับนะครับ ครับสำหรับวันนี้เอก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เอขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ